โอเคผมสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้คลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค หาปืนต่อ นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนั่นนี่นะครับ ชื่อช่องอะไรนะลืมแล้ว แจนแจนบอยป่ะ โอเค ไม่แค่คุณสั่งนะครับ โอ้โหเพื่อน คูณสี่ น่าจะเบอร์ เบอร์สามไหม เบอร์สามยิงป่ะ เบอร์สามเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกมันเปล่า ฝั่งนู้นอ่ะ พวกมันพวกมันไม่ใช่พวกเรา ถ้าพวกเรายิงมันต้องขึ้นชื่อดิ อยู่ฝั่งนู้นด้วย สวัสดีครับ JanBOY ไมค์บักหรือเปล่าครับเปิดไมค์คุยได้นะครับ เล่นกันเองโอเค เดี๋ยว โอ้ให้ตายเถอะ ชื่อชื่อ ขับขับนี่เราขับไปนู้นแล้ว ชื่อชื่อช่องคุณว่าชื่อว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะได้อันนี้ทิ้งเครดิตไว้ โอเค บอย วันนี้ก็จะเริ่มกับJanBOYนะครับ วันนี้ อยากเล่นกับผมก็แอดมาได้ตามชื่อนี้เลยนะครับผม พี่เลิฟพีจีหนึ่งสองแปดสาม ต้องเอาขึ้นหิ้งเลยป่ะพี่ ใจเย็นใจเย็น ใอันอันนี้คลิปคลิปที่สองของผมอันเนี้ย ผมไปเล่นลุยหมวดซอมบี้มา หมวดที่แล้ว คนไปไหนหมดนี้ คนไปไหนหมด ให้ตายเถอะ ได้แต่บอทตัว เรากระเป๋าเต็มครับ กระเป๋าเต็มทำไงทิ้งครับของเยอะ เออนี่โอเค อ่ะผมอยู่คนเดียวเหรอนี่ ให้ตายเถอะไปหาเพื่อนก่อน <laughs> นึกว่าเพื่อนวาร์ป นี่ครับต้องเล่นอย่างนี้นะครับเวลาเล่นด้วยกันอย่าหัวร้อนนะครับ น้องๆหนูๆใช่ เล่นแบบเป็นทีมเวิร์คครับใจเย็น ถึงคุณจะเป็นเพื่อนตาย ถึงยังไง เพื่อนคุณตาย โอเค สวยครับ สวยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนชุบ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  โอ้โหโดนรถยังเพื่อน สวย สวยครับ สวยครับท่าน ช่วยผมด้วยครับท่านมีสโมก ไม่ต้องไม่ต้องแล้วมั้งจังหวะนี้ โอ้โหเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเนี่ยแค่โดนมดกัด ล่วงแล้วน่ะ แล้วผม เฮ้ย ตรงไหนอะเมื่อกี้ยิง นี่นี่เป็นไงหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล ตาย ตาย ตายเลยใช่ปะ เนี่ยผม โรงพยาบาลไม่มีครับต้อง เบอร์สามโหดอยู่แล้ว มีอะไรเนี่ย ตัวนี้ใช้ อาร์ พี จี ใช่ไหม ลูกเหลือปะเนี่ย มาเดี๋ยวขอใช้เอง อาร์ พี จี โอ้โหเหลือลูกสุดท้ายพอดีเลย เฮ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ สองตี้นะครับ ถ้าตีแตกนะ ชุบ เออคุณได้ไลฟ์ป่ะครับวันนี้ อ๋อครับผม อ๋อไลฟ์สาระ อ๋อ ใช่ผมก็เช่นกัน ไร้สาระเลอะเทอะประจำ เฮ้ย กลางคลองมี airdrop ครับผม อืม เฮ้ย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  อุ้ยโอ้โห เต็มหัวครับนอนนอนอยู่บนนั้นตัวนึง ชิบหายแล้ว เดียว วันนั้นตัวเดียว เอ่อ น่าจะนอนปั๊มยาอยู่ ไม่ถนัดคูณสามเลยว่ะ ครับเคาะมาแล้วครับเคาะมาแล้วครับผม ตรงนี้ก็หินไม่ใช่ประตูเคาะจังเลย มาทั้ง อาร์ พี จี ทั้ง เอ ดับ ชุบชุบ แพ้เขาว่าเป็นพระครับชนะเขาว่าเป็นมาร ฟังเพลงมาบ่อย รถ ตรงไอ้ดรอปน้องไปแล้ว อุ้ยอือหือ เรียบร้อยครับผม เจอเอดับครับผม เอาละครับเบอร์สามยังไงเบอร์สามยังไง เพื่อฝากลูกเมียข้าด้วย โอ้โห โอ เคครับผมถือว่าเล่นได้ดีครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็ขอตัวลาไปก่อนครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บายจ้า จุ๊บจุ๊บ ที่สองก็ยังดี